โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณดูทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่กันในช่อง ChinperX นะครับก็วันนี้ก็จะมาเล่นเป็นบทบาทผู้ทำนายนะก็บทบาทผู้ทำนายก็มี skin เข้ามาใหม่นะครับเป็น skin เหมือนเป็นเจ้าหญิงเลยนะเจ้าหญิงทะเลทรายอะไรประมาณเนี้ยโอเคเดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์ของ skin ของ ผู้ทำนายนะ นี่ตรงนี้โอ้โหเกือบจำไม่ได้เลยก็จะเป็น
Out even after death.
skin ของ Night Stargazer เป็นผู้ทำนายนะเดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชันก่อน นี่แอนิเมชันตอนเริ่มเกมอ่ะฮะ แล้วก็เราไปดูทักษะทำนายอุ้ย เฮ้ยเป็นเหมือนพีระมิดเลยนะครับเหมือนโบราณอียิปต์นิดนึงการทำนายก็จะเปลี่ยนไปนะครับก็จะเป็นแบบรูปวงกลมนะปกติมันจะเป็นรูปการ์ดใช่ไหมแต่นี่มันเป็นแบบวงกลมวงกลมนิดนึง นี่ขึ้นเป็นลูกเรือฝ่ายกลางตัวแฝงโอเคก็ปุ่มกดมันไม่ได้เปลี่ยนเหมือนจอมตากะที่เรารีวิวไปนะครับ เดี๋ยวไปดู MVP ก่อน อ่ะมีแค่นี้ MVP รู้ว่าใครเป็นกลางตัวแฝงลูกเรือก็ใครที่ยังไม่มี skin ของบทบาทผู้ทำนายนะก็สามารถเข้าไปซื้อกันได้นะครับหรือว่าใครที่ยังไม่รู้ว่าจะไปเติมดาวร้านไหนนะครับก็สามารถมาเติมดาวที่ร้าน CoCodp ได้นะครับ CoCodp บริการเติมเกม Super Sus ที่ผมไว้วางใจสะดวกรวดเร็วพร้อมให้บริการ 24 ชั่วโมง CoCodp ยังมีบริการเติมเกมอีกมากมายเช่น Mobile Legends Genshin Impact PUBG Mobile Honor of King เป็นต้นหรือจะเป็นบริการเติมเหรียญไลฟ์สดเช่น Bigo Live Poppo Live Nimo TV เป็นต้นใช้เพียงแค่เลข UID ในการเติมเท่านั้นและ CoCodp ยังมีฟังก์ชันให้เลือกเปลี่ยนภาษาได้ด้วยนะครับเติมให้คุ้มเติมให้ฉลาดต้องที่ CoCodp เท่านั้น โอเคในที่สุดผมก็เข้าห้องมาได้เป็นที่เรียบร้อยโอ้โหรอนานมากด่านอะไรเนี่ยด่านโรงอาหาร ผมไม่เคยได้เล่นด่านใหม่เลยนะไม่รู้ว่าด่านใหม่มันเปิดให้เล่นใน rank หรือเปล่าแต่ว่าไม่น่าเปิดให้เล่นใน rank อ่ะดูทรงแล้ว ดูจากลักษณะแล้วก็ไม่น่าเปิดให้เล่นใน rank นะครับ โอเคโอ้โหลืมเอาดาวเด่นออก <laughs> ผมลืมเอาดาวเด่นออกอ่ะ โถ่เอ้ย ไปลุยกัน จับโอเค นี่บทบาท
Upright strength.
โคตรสวยเลยบทบาทผู้ทำนาย
Challenges lie ahead, but victory is certain.
มานะครับ หวังว่าเราจะได้เล่นเป็นผู้ทำนายแบบได้ทำนายแบบโหดๆเลยนะ นี่เอฟเฟกต์การเริ่มเกม สุดยอด แล้วแต่งตัวแบบผู้ทำนายมาแล้วนะโอ้มีบทบาทเจ้าพ่อด้วยเกมนี้เอ้ยเรามีตอกบัตรว่ะทุกคน แล้วเว้ยตอกบัตรเว้ย เราพยายามอยู่ใกล้นะเอาพวกเนี้ยมันต้องมีจอมโจรสักคนนะ <laughs> ผมคิดว่ามันต้องมีจอมโจรสักคนแน่นอนในพวกนี้อ่ะ ผมว่าคนที่ขยับอ่ะอาจจะเป็นแน่นอนเรียบร้อยผมว่าโดนขโมยแน่นอนเฮ้ยทำนายแดงไม่น่าใช่ว่ะผมขอไปทำนายคนอื่นก่อน มาขอทำนายหน่อยขอทำนายหน่อยครับ เฮ้ยทำนายเขียวนี่แหละเขียวเพื่อนขอทำนายหน่อย โอ้โหกำลังจะทำนายเขียวเลย เมื่อกี้เขียวไม่ได้อยู่กับเรานะแต่ว่าเขียว อยู่กับศพด้านบนนะครับชมพูเป็นบทบาทอะไรอ่ะเอาแล้วโหวต
ผมเป็นรู้สึกนะ
ทำไมอ่ะทุกคนโหวตสีน้ำตาลเป็น นักสืบเหรอเมื่อกี้เห็นเดินออกจากศพไปนึงแล้วก็เดินกลับมากดโหวตศพเลย โอเค เดี๋ยวผมลองจะไปทำนายสีเขียวนะสีเขียวมันไม่กดโหวตศพอะทุกคนผมไม่รู้ว่าเป็นบทอะไรแต่ว่าอย่างน้อยที่ในห้องตอกบัตรอะมีย้อนเวลาแน่นอน สีเขียวบอกให้โหวตสีน้ำตาลเอาแล้วเว้ยสีเขียวบอกให้โหวตสีน้ำตาลละตาลมันไปดักหมอไงอ๋อโอเคตาลไปดักหมอแล้วเจ้าพ่อไม่ข้ามเหรอไม่รู้อ่ะมันมีนาจานะ <laughs> มันมีนาจาข้ามไปก่อน โอเคแต่ว่าลองไปทำนายสีเขียวดูตอนนี้เรามีทำนายแล้วทุกคนทำนายสาววิแล้วทำนายอีพิกของเรา เฮ้ยม่วงเอาม่วงดีกว่าม่วงดีกว่าเฮ้ยเขียวมันยิงเราเลยครับ ผมว่าม่วงม่วง โอเคทำนายเลยเว้ย ม่วงลูกเรือเชื่อถือได้135โอเค สีแดงสีแดงมาทำอะไรอ่ะ เฮ้ยไม่มีคนแก้ด้านล่างอ๋อ มันก็จะแตกแล้วพี่ เอ้าย้อนเวลาย้อนทำไมอ่ะ <laughs> ทุกคนจะเข้ากับสีน้ำตาลเรียบร้อย ย้อนเวลาย้อนทำไมอ่ะ
แม่มึงอะไอ้เหี้ย
โหเอ้ยเรียบร้อยครับ
เลยวะไม่แกล้งกันนะ
จบเลย
ไม่มึงไม่หัวกันวะ
<laughs> แล้วใครเป็นคนย้อนอ่ะอ๋อน้ำตาลเป็นหมอผี ใครย้อนเวลาสีฟ้ามินย้อนเวลาเอ้าสีฟ้ามินย้อนทำไมอ่ะ เฮ้ยมันจะกรแตกเลย มาเกมที่สอง <laughs> เกมนี้มีตอกบัตรด้วยมีวิญญาณแล้วก็มีจอมตะกะ โอเคมีวิญญาณจอมตะกะใช่ไหม สีชมพูอาจจะเป็นนะแกด้านล่างเนี่ย อุ้ยมันมาแล้วมันมา <laughs> สีชมพูขยับเฉยเลย อุ้ยใครให้อัศวินผมอ่ะขาวให้อัศวินงั้นผมทำนายเหลืองแล้วกัน เรียบร้อย ขาวให้อัศวินทำนายเหลืองเหลืองไม่รู้ว่าบนบทอะไรอ่ะวิ่งเข้ามาโอเคว่าจะทำนายเหลืองมันไปติดไอ้ขาวอ่ะขาวเป็น ขาวเป็นพระราชาโอเคสีฟ้ามินน่าสงสัย
อืม ไอ้มีนทำ quest ปลอมนะรู้แค่เนี้ยแหละไม่มั่นใจนะว่าเป็นวิญญาณหรือเปล่าอะหรือเป็นตัวแฝง
คนโหวต ทำไมต้องโหวตสีเงินอ่ะ ผมผิดอะไรเนี่ย
มาทำ quest ปลอมอะ
ฉันเป็นผู้ทำนายโอ้ไม่ใช่ละไม่ใช่ละผมว่ามันไม่ใช่ละแบบนี้
เอาน้ำเงินเลยเอาน้ำเงินเลยน้ำเงินมันวิ่งออกมาจากห้องคลังแล้วผมพอผมวิ่งสวนมันกำลังขึ้นไปปุ๊บผมเจอศพ น้ำเงินไปนะทุกคนน้ำเงินไปน้ำเงินไปมันปาดส้มโอเคเปล่า
มาแก้กับมิ้น โอเค
ไม่เอาสีเงินไปสีเงินแฝงกับทนายแล้ว
ผมทำนายตัวจริงนะเมื่อกี้ผมไปตอกบัตรกับสีขาวมาสีขาวให้โล่ผมอะ พระราชาผมทำนายตัวจริง โหวตเงินได้ไงเดี๋ยวผมจะไปทำนายเหลืองนะผมทำนายเอง เดี๋ยวผมไปทำนายเหลือง <laughs> ไม่เชื่อครับ
สีเงินไปสีน้ำเงิน
สีน้ำเงินวิ่ง
ว่าขาวมั่วว่ะ
สีน้ำเงินเป็นตัวแฝงไม่รู้อ่ะผมได้โล่มาละใส่น้ำเงินเลย ไปทำนายเหลืองแล้วครับเหลืองมันบ้วยผมอ่ะทำไมต้องบ้วยผมอ่ะ เหลืองบ้วยผมทำไมผมจะไปทำนายเหลืองเมื่อกี้เหลืองวิ่งลงไปด้านล่างอ่ะ นี่ทำนายเหลือง เหลืองหมดอะไรอ่ะ อ๋อเหลืองตัวกลาง ผมทำนายสีเหลืองแล้วนะ สีเหลืองเป็นตัวกลางอ่ะอยากจับวิญญาณกันเปล่า ถ้าอยากจับวิญญาณก็โหวตสีเหลืองไปอ่ะสีเหลืองเป็นตัวกลางอ่ะเอาสีอะไรอ่ะฟ้ามิ้นท์เหรอแต่ว่าเหลืองเป็นกลางนะอยากจับวิญญาณไหม
เอาไอ้มิ้นไปไอ้มิ้นนะแต่ไม่แต่ก็กลายมิ้นนะแน่ๆก็ลองถามดูคนอื่นดีมันมีต้อไฟบาลาตาเนี้ยคนอื่นอ่ะ
เหลืองกลางหนึ่ง
ใครมีต้อไฟบาลาตาเนี้ยมันมีคนเดียวไอ้มิ้นนะ คนอื่นเขาตอกมาจะหมดอะ
เดี๋ยวผมจะไปทำนายสีอะไรดี สีเขียวเอ้ยสีม่วงแล้วกัน สีม่วงสีม่วงแต่ว่าเราต้องไปทำ quest ก่อนอะ skill เราจะเอ้ย skill เรามันพร้อมเหรอ มันยังไม่พร้อมอะ skill เรามันไม่พร้อมครับทุกคน โอเคไปทำ quest ก่อน กลัวตากะกินอย่างเดียวอะตอนเนี้ย ตัวแฝงมีอะไรบ้าง sniper กิ้งก่า โอเค มันกดปิดไมค์ไม่ได้อะ เนี่ยเป็นไรไม่รู้
เสื้อสีขาวแล้ว สีขาวเป็นคนดีเพื่อนสีขาวเป็นคนดี
นะผมก็บอกแล้วว่าเขาเป็นคนดีเขายังให้มงผมอะสงสัยใครให้ผมไปทำนายไหมหรือว่าไปทำนายม่วงไหมแต่สีเหลืองอะเป็นวิญญาณแน่นอน 100% สีเหลืองเป็นตัวกลางละตอนเนี้ยผมได้ตัวกลางหนึ่งคนอะโอ้เดี๋ยวผมไปทำนายม่วงนะ โอเค ตบมาก็ดีละเมื่อกี้ผมไม่มี skill สีเขียวบอกว่าสีเขียวเป็นสับเปลี่ยน โอเคเดี๋ยวผมจะไปทำนายม่วงก่อนตอนนี้เหลือม่วงแดงแล้วก็ชมพูที่ผมไม่ได้ทำนาย ม่วงแดงชมพู ไหนเนี่ยอันนี้นี่สีม่วงอยู่ตรงนี้ ไหนทำนายก่อนแป๊บแป๊บ แป๊บ โอเคลูกเรือนี่ว่า โอเคโอเค ไปม่วงลูกเรือ ผมไปทำ quest ก่อน โอ้โหมันจะทำ quest ก่อนแล้วเอา skill แล้วจะไปทำนายอีกรอบโอ้ยรีบตบโหวตทำไมเนี่ย
ก็เหลือแดงใช่ป่ะเพื่อนสีเขียวสับเหรอ ลองให้เขียวสับไปหาแดงเหรอเพื่อนลองเขียวสับไปหาแดงก็ได้
สีม่วงเป็นคนดีนะเมื่อกี้ผมทำนายแล้วแล้วก็จะวิ่งไป ไขน็อตพัดลมด้านล่างอ่ะจะว่าจะเอา skill อีกรอบหนึ่งตอนที่จะประชุมเนี่ยประชุมเสร็จอ่ะว่าจะเอา skill แล้วก็ไปทำนายแต่ตอนเนี้ยผมมันไม่มี skill อ่ะ ทำ quest จะเสร็จแล้วเมื่อกี้สีม่วงรีบตบปุ่มอ่ะก็โหวตสีเขียวแล้วให้สีเขียวสับไม่แดงก็ชมพูอ่ะ
ถ้าแดงไปเกมมันจะเป็นวดเด่นนะบอกก่อน เออเงินไม่น่าใช่ลูกเรือหรอกมั้ง
เอ้า
ทำ quest นายขนาดนั้นรอ quest อะ
เอ้า
มาทำนายผมไม่ได้พี่เอ้ย
อะไรครับเนี่ย
ปล่อยผมไปพี่มาทำนายผมยืนให้ทำนายเลยอะตรงห้องคลังนะพี่
ทำไมต้องห้องขังวะ
ฆ่าไปก่อนตอนนี้แล้วไปทำนายผม โอเคป่ะพี่ มาอยู่กับผมเยอะๆนะ
ไม่งั้นโหวตเขียวแล้วก็สับหาชมพูเดี๋ยวผมไปทำนายแดงนะ สับ โอ้โห สับไปหาแดง เหลือชมพูละถ้าเกมมันไม่จบก็เหลือชมพูแล้วผมว่า โอเคครั้งนี้ผมคิดว่า ไม่จบเหลือชมพู <laughs> ผมว่าเหลือชมพูแน่นอน สีชมพูจ้า ไหนขอทำนายหน่อยสิจ้าสีชมพู โอ้ม่วงม่วงเอ้ยตบมือทำไมเนี่ย ผมอยากได้ MVP อ่ะ
ไอ้เงินมาเงินยังไม่มี
หิวครับหิว MVP ครับ
ตะ คิวอะครับทำไมเงินไม่ยอมไป ทำ ขันอะขันน็อตอะไรของสีเงินนะ ทำไมเงินต้องไปทำนาย สีชมพูเลยอ่ะ
ทำไมทุกคนมันไม่เชื่อผมวะ
เดี๋ยวคุณลองเดาไอ้เหลืองเป็น วิญญาณให้นะเพื่อนถ้าเหลืองเป็นวิญญาณจริงก็แสดงว่าเงินเป็น นายจริง
ไม่ไอ สีเงินอะมันมุดท่อ ฟังเราดีแล้วเป็นทำนายตัวจริง
งั้นถ้าไม่เชื่อผมก็เดาเหลืองไปเหลืองมันวิญญาณผมทำนายเหลืองแล้วอ่ะเหลืองมันบอกมันเหลืองเหลืองบอกเป็นทำนายแต่ไม่ตอกบัตรนะ ผมไปตอกบัตรไก่ขาวอ่ะสองคน ชมพูตอกบัตรอยู่ด้านล่างแล้วตอนไฟมันเปิดอ่ะเหลืองวิ่งเข้ามาเหลืองไม่ได้ตอกบัตรอ่ะก็ไปดิเดาไอ้เหลืองอ่ะยังไงก็วิญญาณ เดาไปเลยถ้าเหลืองไม่ใช่วิญญาณก็ตักอะแต่ว่าเดาวิญญาณไปเลย
เราเริ่มเอาไว้ใจข้องเงินนะเราไว้ใจเริ่มน้อยลงแล้ว
เดาแล้วโหวตชม
มันเริ่มกินแปลกๆอ่ะ
มันกลิ่นแปลกยังไงวะไอ้ขาวโอ้
แต่เดาเรื่องไปก่อนนะเดาเรื่องไปก่อน
เดาไปเดาไปมันแปลกยังไงวะเนี่ยเดาเออน่ะจบแล้วเนี่ย สรุปแล้วเชื่อไหมเชื่อไหมทีนี้เชื่อไหม จบยังไปเอาชมพูไป
ว่าทำ quest นานเกินไปอะไอ้บางครั้ง
มันนานยังไงก็มันผมเดินมันไปไม่ถึงไง จบ <laughs> ทำไมมันไม่มีใครเชื่อผมเลยวะ แค่นั้นอ่ะ โถ่เอ้ยเป็นคนดีก็โดนสงสัยเป็นตัวแฝงก็โดนโหวตออก จบแค่นั้น
อุ๊ย
วิญญาณอยากเล่นไงก็ให้วิญญาณได้เล่นบ้าง
เฮ้ยไม่เชื่อโอ้โห
โอเคนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับบทบาทนักทำนายนะ โอ้ยเล่นยากมากขนาดผมแบบเป็นคนดีช่วยแบบลูกเรือแบบเต็มสุดที่แล้วแบบลูกเรือก็ยังมาสงสัยผมอะขนาดผมทำนายแล้วก็บอกแล้วนะ <laughs> ผมมันไม่น่าเชื่อใจขนาดนั้นเลยเหรอ เสียใจนะครับ โอเคก็หากใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ปวดหัวมากเลย